ครับการเลือกสวนะฮะปี 67 นี้นะ ประมาณวันที่ 9 16 แล้วก็ 26 นะฮะ ในแต่ละระดับนะฮะ เขาสวเนี่ย สมาชิกวุฒิสภาเนี่ยตามรัฐธรรมนูญ 2560 เนี่ยนะฮะก็จะ เป็นการลักษณะของการกลั่นกรองกฎหมายนะงานของเขาเนี่ยนะฮะกลั่นกรองกฎหมายระดับต่างๆนะฮะ แล้วก็นอกจากนั้นเขายังมีงานในการ ที่จะ แต่งตั้ง เจ้าหน้าที่ระดับสูงผู้บริหารตุลาการ นะ <coughs> กรรมการนะใน องค์กรและองค์กรอิสระต่างๆถึงประมาณ10รายการด้วยกันนะฮะได้แก่ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะฮะ9คนนะแต่ละองค์กรหรือแต่ละเจ้าหน้าที่ระดับ สูงเนี่ยนะฮะก็จะอยู่ประมาณ7ปีนะขององค์กรและองค์กรอิสระองค์กรที่อิสระเนี่ยนะ อยู่ถึง7ปีด้วยกันนะฮะ ต่อไปคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนนะ7คนตุลาการศาลปกครองสูงสุดนะฮะ12-15 คนนะ อีกรายการหนึ่งเนี่ยเป็นรายการที่ อันองค์กรเดียวกันคือประธานศาลปกครองสูงสุดนะฮะ1คน อัยการสูงสุด1คนนะฮะ เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา1คน เลขาธิการปปงนะฮะ1คน ปปช. 9คนนะฮะ กกต. 7คน ผู้ตรวจการแผ่นดิน3คนนะฮะส่วนใหญ่จะอยู่ในตำแหน่ง7ปีนะ คราวนี้มาดูสถิติ ที่ผ่านมาว่าการแต่งตั้งที่ผ่านมานะ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนี่ ผ่านหมดนะฮะหรือไม่ผ่านอยู่ท่านหนึ่งนะฮะ แล้วก็คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนนะฮะ ไม่ผ่านถึง3ท่านด้วยกัน ตุลาการศาลปกครองนะ ไม่ผ่าน2ท่านนะฮะ แล้วก็ที่เหลือเป็นอัยการสูงสุดผ่านเลขาธิการกฤษฎีกาผ่าน เลขาธิการปปงนะฮะไม่ผ่านนะฮะ แล้วก็จะเป็น ประธานศาลปกครองสูงสุดนะก็ไม่ผ่านนะฮะที่ผ่านมา1ปีที่ผ่านมานะฮะ